ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานประชุมคณะอนุกรรมการติดตามความคืบหน้าการบริหารจัดการที่ดินมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชพร้อมพิจารณาการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ นายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการดูแลรักษาที่ดินมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจังหวัดชลบุรีครั้งที่ 1/2568 ณ ห้องประชุมพระรักษาเทพศาลากลางจังหวัดชลบุรีเพื่อรับทราบความคืบหน้าการบริหารจัดการที่ดินของมูลนิธิและพิจารณาการจัดหาประโยชน์ในที่ดินให้เป็นไปตามระเบียบที่กำหนด โดยที่ประชุมนั้นได้ทบทวนคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมเป็นอนุกรรมการพร้อมกับรายงานผลการรังวัดสอบเขตที่ดินของมูลนิธิในตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาเนื้อที่ 33 ไร่เศษซึ่งมีการออกโฉนดฉบับใหม่แล้ว นอกจากนี้ได้รายงานการให้เช่าที่ดินดังกล่าวตามมติคณะอนุกรรมการโดยให้ทายาทผู้บริจาคเป็นผู้เช่าและพิจารณาคำขอต่อสัญญาเช่าพร้อมขออนุญาตก่อสร้างอาคารชั่วคราวเพื่อใช้เป็นตลาดรวมถึงการใช้ไฟฟ้าในพื้นที่ซึ่งเป็นไปตามระเบียบมูลนิธิพ.ศ. 2534 และจะเสนอให้คณะกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชพิจารณาอนุมัติตามขั้นตอนต่อไป